ไม้มงคลสายพันธุ์ยอดนิยมที่มาแรงมากๆในตอนนี้สวน Olive De Casa ของเรามีให้เลือกมากมายหลายสายพันธุ์คัดฟอร์มสวยมาไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกจับจอง และในวันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศงานปลูกสวยๆกันค่ะ ต้นมะกอกโอลีฟ ไม้ประธานมงคล ลำต้นใหญ่ขนาดพิเศษ ปลูกลงกระถาง เหมาะสำหรับพื้นที่บ้านที่มีอย่างจำกัด ประดับมุมสวยหน้าบ้าน เสริมความงดงามอย่างมีระดับ พร้อมโชว์ลายไม้โบราณที่มีเสน่ห์น่าค้นหา พระเอกของเราในวันนี้ ต้นมะกอกโอลีฟสายพันธุ์โอฮิปังกา เสริมความมงคลง่ายๆไปกับต้นโอลีฟราคาหลักหมื่น บรรยากาศงานปลูกต้นมะกอกโอลีฟด้วยทีมปลูกมืออาชีพ ที่มีความชำนาญและประสบการณ์ในการเคลื่อนย้ายต้นมะกอกโอลีฟ พร้อมลงปลูกมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ต้นด้วยความระมัดระวัง ในลำดับต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเลือกหน้าไม้ โดยทีมงานจะเลือกหน้าไม้ที่คุณลูกค้าชอบ และทำการปลูกออกมาให้อย่างสวยงาม มาติดตามชมกันว่าหลังจากทีมงานได้ทำการลงปลูกกันแล้ว ต้นมะกอกโอลีฟไม้ประธานของเราต้นนี้จะออกมาสวยขนาดไหน สำหรับไซส์นี้สามารถปลูกลงในกระถางก็ได้ ปลูกลงดินก็ดี เนื่องจากต้นเป็นไม้ที่โตช้า จึงสามารถอยู่ในกระถางได้ยาวๆเลยค่ะ หลังปลูกเสร็จแล้วนั้น ทีมงานก็จะทำการใส่น้ำยาบำรุงรากและใบ เพื่อให้ต้นปรับตัวเข้ากับสภาพดินใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ต้นแข็งแรงและสวยงามนั่นเองค่ะ และนี่คือต้นมะกอกโอลีฟที่ปลูกเสริมความเป็นมงคลได้ในราคาหลักหมื่น ปลูกออกมาแล้วดูสวยงดงามเกินราคามากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่จำกัดแนะนำเป็นไซส์นี้เลยค่ะต้นมะกอกโอลีฟราคาหลักหมื่น เสริมความมั่นคงให้แก่คุณ พร้อมทั้งเพิ่มความมงคลให้กับบ้าน สามารถเข้าชมได้ที่ Olive De Casa ทุกสาขาค่ะ